เราเก็บเกี่ยวสิ่งรอบตัว เป็นข่าวดี อิสระและเสรี
คุณทินคุณปุ้ยนะครับข่าวดีของเราวันนี้นะครับ รามายณะสี่ประเทศวันนี้ลาวอินโดนีเซียอินเดียของไทยเรียกว่ารามเกียรติ์ตำนานที่มีอายุเป็นพันปีนะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหายไปไหนอยู่ยังแข็งแรงในคณะ คุณพระอโยธยา รามายณะจากสี่ประเทศเราจะดูด้วยกันนะครับสนุกมากวันนี้แน่นอน เช้านี้ที่หมอชิต อ้าวไปไหนอ่ะ และไม่มีใครผิดหวังครับสง่าตั้งแต่การลงทะเบียนการแสดงของพื้นถิ่นของไทยสุดยอดและที่ชอบมากนกวิเศษของประเทศอินโดนีเซียรามายณะนานาชาติ แล้วที่ชอบมากในงานทีมงานนิคอนของประเทศไทยได้จัดค่ายเป็นเวิร์กช็อปให้มืออาชีพและเยาวชนมาเจอกันถ่ายรูปของหนุมานรามายณะการแสดงอลังการภาพออกมาสวยมากนะครับขอบคุณครับ บรรยากาศน่าเที่ยวในงานนะครับอาหารจากทั่วไทยของกินจากพื้นถิ่นหัตถกรรมและศิลปะทำด้วยมือสง่าจังเลยมีประติมากรรมและจุดถ่ายเซลฟี่เยอะแยะแล้วได้เจอท่านผู้ว่าราชการด้วยครับ อยุธยาจัดมาเพื่ออะไรหวังว่าจะได้อะไรจากงานนี้ครับ
เพื่อที่จะแสดงอัตลักษณ์ของเราให้โดดเด่นออกมานะฮะในการที่จะเป็นจุดศูนย์กลางในการนำเสนอการแสดงในทุกรูปแบบ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะในด้านใดก็ตามนะฮะจะใช้อยุธยาเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางครับ
ท่านผู้ว่าครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณครับพี่ทอยครับขอบพระคุณครับ
I'll be your heart and your hope. I'm there at your side. I'm standing right by. No matter what life might bring to your feet, no matter how long this life and beyond, I know in the end we were born to be friends. I love you, man.
อ่ะนี่ก็เป็นความสวยงามนะครับ